สวัสดีครับก็มาพบกับบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมเอาใจคนงบน้อยอยากมีรถใช้นะครับออกรถ 7,000 บาทผ่อนคร่าวๆ 3,900 บาทก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้จะเป็นรถอะไรและน่าสนใจแค่ไหนนะครับเชิญครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ารถที่บอลได้บอกไปนะครับว่าคันนี้ผ่อนแค่ 3,900 บาทนะครับก็มาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรก็ต้องเกริ่นก่อนเลยว่ารถคันนี้เป็นรถของค่าย Mitsubishi เรียกว่า Mitsubishi Mirage นะครับเป็นแฮชแบ็ก5ประตูอีโก้คาร์เครื่อง 1,200 ซีซี 3 สูบนะครับสีแดงปี 2013 นะครับแฮชแบ็กเนี่ยก็จะเปิดหลังได้แบบนี้นะครับมีพื้นที่ในการใช้สอยอีกค่อนข้างที่จะเยอะเลยส่วนเบาะหลังของเขาก็สามารถพับแยกหรือว่าพับเรียบ 60-40 ได้เลยนะครับโอเค ก็เข้าใจรุ่นกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวบอลพาไปชมภายในห้องโดยสารของเขาเนี่ยว่ารถราคาแค่ 205,000 บาทเนี่ยจะใหม่แค่ไหนนะครับก็ให้ดูเบาะก่อนเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเลยนะครับไม่แน่ใจว่าลูกค้าท่านเก่าเขาน่าจะเปลี่ยนมานะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีหน้าจอด้วยนะครับพร้อมแอร์เป็นระบบแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับและที่ว้าวว้าวว้าวเนี่ยรถปี 13 รถ 7 ปีไม่ 80,000 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะครับแต่ส่วนตรงนี้นะครับยังเป็นระบบ Push Start Stop เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกุญแจรีโมทให้ด้วยรถราคา 200,000 กว่าบาทมีครบขนาดนี้กระจกไฟฟ้านะครับเรียบร้อยไปดูด้านหลังกันบ้าง นะครับ ข้างหน้ากิฟขนาดนี้ข้างหลังจะกิฟขนาดไหนโอ้โห สวยๆเลยครับพี่นะครับก็อย่างที่เรียนไปตามคลิปเลยนะครับ ราคา 205,000 บาทผ่อน 3,900 ฟรีดาวออกรถ 7,000 ได้รถแบบนี้ไปใช้ไม่ต้องคิดมากนะครับก็ก่อนจะจากไปเดี๋ยวผมพาไปชมรีวิวการทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะโอเคเชิญครับ อีโก้คาร์อะไรครับเนี่ยขับดีเหลือเกินนะครับก็หลังจากที่ได้ลอง test สมรรถนะเบื้องต้นมาแล้วนะครับก็ใช้ในเมืองเนี่ยผมว่าคล่องแคล่วแน่นอนนะครับสำหรับรถ Mitsubishi Mirage คันนี้นะครับแต่ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเครื่องยนต์เขาเป็น3สูบ 1,200 ซีซีนะครับอาจจะต้องใช้ในเรื่องของระบบเกียร์นะครับตัว S ช่วยนะครับในการขับขี่นะครับแบบที่บอลเลื่อนลงไปให้ดูนะครับก็ถ้าในเมืองเนี่ยปกติก็ขับดีทั่วไปก็ใช้ได้แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับรถอีโก้คาร์ขนาดนี้นะครับและราคาเบาจริงๆอย่างที่ได้รีวิวไป ใครที่สนใจก็อย่าลืมโทรมาที่ 096-864-2522 นะครับ บอลไปก่อนครับ สวัสดีครับ